Clap, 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 clap. How are you know me name it no kid? When me come a dance and the lyric them sweet. Clap your hand and stamp your feet from the road, from the pavement, the whole of we meet. How are you know me name it no kid? When me come a dance and the lyric them sweet. Clap your hand and stamp your feet from the road, from the pavement, the whole of we meet. Clap your hand and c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 lap your hand, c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 lap, clap, clap.
These things double like you just don't care.
Clap, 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 feet. Inna the east, inna the south, and you know say we no run up, we mouth. Inna the west and
ครับคุณผู้ชมครับกับรายการ Race Show ในช่วงนี้อยู่กับพี่โต้งกนกเทพสวัสดีพี่โต้งครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดูชิวๆนะครับ
ชิลมากเลยตามสบาย
แต่งตัวสบายเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเรียกมี character ในการทำงาน แต่ก่อนจะเห็นรองเท้า
ฮะ
Crocs นะฮะปัจจุบันนี้แหม
โอ
แต่งตัว้เหมือนนักวิ่ง
ไม่ใช่หรอกครับขามันเจ็บ
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมวันนี้ผมมีเคสนะฮะเคสแปลกใหม่คุณผู้ชมครับ
ครับ
โดยคันนี้คุณผู้ชมฮะล้อที่อยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมนี้คือล้อ Mansory
ใช่ครับ
Mansory นี้ทำมาสำหรับพวกรถ SUV หรือพวกเบลลี่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์แบบ
ฮะ
luxury ที่ใช้กัน
ใช่ใช่ครับ
และ Mansory นี่มีราคาถึงวงละนะฮะ
ฮะ
ไล่ไปตั้งแต่ 200,000 300,000 วงละคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับ แต่ล้อมันใหญ่ฮะ
สี่วง สี่วงล่อไปรวมภาษีก็ล้านหนึ่ง
อืม
ล้านหนึ่ง
นั่นน่ะสิฮะ
ล้อล้านหนึ่งเราซ่อมได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับเนี่ยฮะ
วัสดุมันต่างกันอย่างไรครับผม
จริงๆเนี่ยโดยพื้นฐานก็แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับเพราะมันก็ วิธีการหล่อก็อลูมิเนียมเหมือนกันระบบฟอชก็เป็นธรรมดาครับ
ครับ จริงเหรอฮะ
ครับผม
ดูแบบปกติเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นอะไรคันนี้นี่น่าจะใส่ Cayenne มารถไซส์ใหญ่
อันนี้ใส่ Cayenne มาฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไม
ก็ตกหลุมมา
เกิดอะไร
ถึงมันจะไซส์ใหญ่
ครับ
ถึงมันจะเป็นล้อดีก็ตามแต่ไซส์มันใหญ่มากอันนี้23 นิ้ว
ครับ
ตกหลุมโป๊ะก็แตกครับถนนเมืองไทยฮะ
อ๋อ 23 นิ้วนี่ใหญ่มากนะ
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะคุยกันหน่อยนะฮะว่าโอ้โหไซส์อย่างนี้เนี่ยถ้าแตกขึ้นมาเลยใช้วิธีการซ่อมยังไงครับ
เพราะเราเชื่อมอาร์กอนเลยฮะเราเชื่อมอาร์กอนแล้วเราก็แต่งได้
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อเราแต่งได้
วิธีการแต่งมันก็จริงๆอ่ะโดยพื้นฐานใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่ว่าเครื่องจักรที่มีสเกลใหญ่ที่จะจับล้อขนาดนี้ได้เนี่ย
น้อยมาก
มีที่นี่ที่เดียว
อ๋อพี่โต้งที่เดียว
ใช่ครับเพราะผมชอบทำอะไรโอเวอร์ตลอดเลย
อย่างนี้ผมขออนุญาตถามคุณผู้ชมนี่หน้าที่ใหญ่23นิ้วแล้วความลึกออฟเซ็ตนะฮะและนี่ครับคือจุดที่เรียกว่าตกหลุมรักมา
ครับ ตกหลุมรักมา
ล้อแตกนะฮะในจุดนี้นะครับก็ทำการเชื่อมอาร์กอนแล้วเดี๋ยวทำให้เรียบร้อย
ครับ ใช่ครับ
ปรับหน้าสีเสือแล้วทำได้เหมือนเดิมเป๊ะ
ทำเหมือนเดิมเลยครับกลับไปอย่างเดิม
อย่างนี้ถ้า 23อย่างเงี้ยซ่อมเท่าไหร่ครับพี่โต้ง
ครับ ซ่อมประมาณ 4-5 พันบาทนะฮะลูกนี้
เสีย1,000 บาทเองเหรอ
ครับ
เราใช้นานไหมอ่ะ
จริงๆอย่างเคสนี้ประมาณ 2-3 วันเสร็จฮะ
2-3 วันเสร็จ
ครับ
ก็คือทำให้มันเรียบร้อยล่ะ
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้เร่งเพื่อรายการเรสโซของเราเดี๋ยวทำให้ดูเลย
ใช่ครับก็เดี๋ยวแซงคิวทั้งหมด
นะครับว่า เนรมิตเป็นยังไง
ใช่ครับ
เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาชมเนรมิตพร้อมกันครับ โอ้เจ๋งอ่ะเจ๋งเลย
ครับ เจ๋งเลยเรียบร้อยฮะ
แป๊บเดียวโหคุณผู้ชมฮะ123นะฮะซ่อมโดยการเกลี่ยหน้าให้สะอาดสะอ้านทั้งหมดโดยการทำสีใหม่
ครับ ครับแล้วก็พ่นสีใหม่ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าดำแบบอะไรดำเงาเอ้ยดำด้าน
อันนี้ ดำกึ่งด้าน
ดำกึ่งด้าน
บางคนเข้าใจผิดคิดว่าดำด้าน
อ๋อ
เวลาเรียกกันเรียกดำด้านแต่จริงๆอ่ะภาษาช่างก็จะเรียกดำกึ่งด้านเพราะด้านมันด้านได้กว่านี้อีกนะ
ครับคุณผู้ชมฮะนี่ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะฮะอย่างนี้จ่ายเพียงแค่ 4-5 พัน
ใช่ครับ
อยู่ที่เคส
อยู่ที่เคสฮะ
แต่อันนี้คือเรียบร้อยนะฮะไอ้มุมที่แตกดุ้งเด้งจัดการเรียบร้อยแต่ยี่ห้อนี้บอกได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อซุปเปอร์คาร์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่พอชหรืออะไรก็ตามทางพรหมนิมิตเนี่ยให้บริการได้เสมอนะครับและรถทุกคันของคุณผู้ชมเนี่ย
พอเคลียร์เรียบร้อย ครับ ครับ
เราดูแลเหมือนลูกค้าเหมือนรถเราเอง
ทำ
ไม่ว่าจะเป็นนิสสันฮอนด้าโตโยต้ากระบะ
ไม่หยิ่งฮะรับทุกอย่างครับ
รับทุกอย่างล้อมอเตอร์ไซค์ยังทำเลย
ทำฮะทำ
ใช่ไหมฮะ
พวกบิ๊กไบค์อะไรผมก็ทำหมดฮะ
นะครับ
ครับ
ไม่เพราะบางทีคุณผู้ชมคิดว่าร้านเราทำแต่ซุปเปอร์คาร์ฝากเลยคุณผู้ชมหน่อย
นะฮะ ไม่ได้ทำเฉพาะซุปเปอร์คาร์นะฮะทำรถทุกชนิดเลยนะฮะไม่หยิ่งครับผม
ไม่หยิ่งนะ
ลงมือเองด้วยครับ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
เขาเรียกว่าเป็นคนติดดิน
ครับครับ
คุณผู้ชมฮะก็เรียบร้อยเคสนี้นะคุณผู้ชมฮะ
เรียบร้อยฮะนี้สบาย
พี่โต้งฝากเบอร์คุณผู้ชมหน่อย
ครับ ครับมีถ้ามีปัญหาเรื่องล้อแม็กก็ โทรมาก็ได้นะครับ 02-222-6433 แล้วก็ 02-623-3439 หรือจะเบอร์ส่วนตัวก็ 0816565333 นะครับ
นะฮะ
แล้วก็มี Line ID ด้วย
ครับ
TONGGENE
ครับ
ครับผม
โอเคมาครบแบบนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามไลน์พี่โต้งก็ได้ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านะฮะและแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่วุ่นวายดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อยู่ๆมีคนมาบีบตูดด้วย
นั่นน่ะสิโอ้มาแต่อ่างออกทีวีเลยคิดดู
ทำไมที่นี่ ทำไมที่นี่เขาเรียกว่าเป็นกันเองขนาดนี้
นั่นนะฮะ
เอาละวันนี้หมดเวลาขอบคุณครับ
ผมครับครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ
ครับ
พรหมนิมิต ศูนย์ให้บริการแม็กและยางครบวงจร สนใจเข้ารับบริการ 0816565333 หรือ 02 222 6433
นี่คือสกู๊ปในการทำงานนะฮะกับร้านที่เป็นสปอนเซอร์ของเราเสมอมาและเป็นร้านซ่อมแม็กที่ออกหลายรายการครับทั้งกระบี่มือหนึ่งทั้งรายการทั้ง Workpoint นะฮะแล้วก็รวมผมรายการเราเองและอีกหลากหลายรายการนะครับที่บอกว่าเจ้าพรหมนิมิตหรือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับของการซ่อมล้อในเมืองไทยนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับเราก็จะได้เห็นนะฮะรถมากมายหลายหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์ที่มาซ่อมและมาทำงานกันนะฮะรวมถึงนี่เลยสต็อกลูกค้าต่างๆนะครับ ของทางร้านก็มีมากมายตอนนี้ต้องล็อกห้องหมดเพราะว่าโจรเยอะนะฮะแถวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันตรายมากคุณผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าร้านนี้เปิดทำการมากว่า30กว่าปีนะฮะคุณผู้ชมครับตั้งแต่ในการซ่อมล้อมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนยางจักรยานเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์จนปัจจุบันนี้เป็นกิจการใหญ่โตนะครับแล้วก็สามารถซ่อมล้อได้เครื่องต่างๆผมพาคุณผู้ชมเดินทัวร์อีกอย่างหนึ่งนะฮะตามผมมาแบบ real time ครับเพราะว่านอกจากการทำงานแล้วนะฮะที่นี่ยังมี section ที่เรียกว่าเครื่อง CNC มูลค่ากว่า 8 ล้านบาทนะครับในการกลึงล้อให้คุณผู้ชมหลายๆท่านและใช้เวลารวดเร็วในการทำงานเช่นกันนะครับ นี่คือ section ของทางร้านทั้งหมดนะฮะรวมถึงนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเจ้าเครื่อง CNC เป็นอย่างไรตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับเราก็ถึงแล้วนะฮะนี่คือ section ของการกลึงล้อครับกับ CNC นะฮะนี่คือเครื่อง CNC ที่วันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะฮะเพราะว่าวันจันทร์วันนี้ผมมาวันจันทร์งานไม่ยุ่งมากถ้างานยุ่งมากนี่วันหนึ่ง กลึงล้อคุณผู้ชมครับรถที่ไปล้อเบียดฟุตบาทมาชนขอบล้อดุ้งล้อเบี้ยวหรือจะกลึงหน้าเราสามารถใช้เวลาเพียง10 นาทีในการซ่อมล้อคุณผู้ชม1วงได้นะฮะฉะนั้นคุณรอ1ชั่วโมงเท่านั้นล้อของคุณจะกลับไปหล่อและสวยเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับก็มีอะไรติดตามและติดต่อกันได้นะฮะทาง Facebook ของทางพรหมนิมิตครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นเคสอะไรของผู้ชมเนี่ยอยากรู้ราคานะครับโทรสอบถามได้ 0816565333 นะฮะหรือว่าเข้าไปทางเพจของทางพรหมนิมิตได้เลยคุณผู้ชมจะเห็นสามารถโพสต์แล้วก็ถามในนั้นได้หรือว่าถ้าเห็นเบอร์ในนั้นโทรติดต่อเสโต้งพรหมนิมิตได้เสมอนะครับเอาละในช่วงหน้าพบกันใหม่กับรายการ Race Show ตอนนี้ขออนุญาตพักเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
พรหมนิมิต ศูนย์ให้บริการแม็กและยางครบวงจร สนใจเข้ารับบริการ 0816565333 หรือ 02 222 6433